สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกันแต่เช้าเลยค่ะ ร้านจินดานะคะ มาดูบรรยากาศร้านกาแฟกันนะคะ วันนี้ขายอะไรกันบ้าง
ชาเขียวจ้าเดี๋ยวเราทำชาเขียวเย็นนะคะ ใส่เครื่องค่ะ ใส่น้ำตาลใส่ครีมใส่นมนะคะ
ชาของเราจะใช้เครื่องชงนะคะ
เปิดแป๊บ
มันจะหอมค่ะ
ชาเขียวหอมๆกันเลยนะคะ
แล้วเราก็มาตีกันเลยจ้า แล้วก็เทใส่แก้วกันเลย สีเขียวน่ากินมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็มาราดนมกันเลยจ้า สุดยอด แล้วเราก็มาต่อด้วยเนตเย็นแก้วใหญ่กันเลยนะคะ ส่วนผสมเรียบร้อยแล้ว เทใส่แก้วเลยจ้า
ถ่ายตรงนี้เห็นตูด
สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ เนตเย็นของเรา ที่ขาดไม่ได้อย่าลืมราดนมนะคะ นมสดคาร์เนชั่นค่ะ หวานมันกันไปเลย เดี๋ยวเราก็มาทำต่อเลยค่ะ ชานมเย็นนะคะ แก้วใหญ่กันไปเลย
จ้า
หวานมันค่ะ เทหมดเลยนะคะ แล้วอย่าลืมค่ะ
จ้าแก้วใหญ่ๆ
นมคาร์เนชั่นราดหน้าค่ะ วนกันไปเลย หอมกรุ่นเลยค่ะ แล้วก็กาแฟปั่นของเรานะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามค่ะ บ๊ายบาย